สิ้นสุดการรอคอยชาวขอบสนามจีจีถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดให้จัดทีมแฟนตาซีชิงเงินกันหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์ย้ำอีกครั้งแจกหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์เพียงเก้าสิบเก้าบาทชำระเงินง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนแอปขอบสนามจีจีจะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งฟุตบอลอย่างแท้จริงทั้งคอลัมน์ที่คุณไม่เคยอ่านจากที่ไหนมาก่อนรวมไปถึงข่าวฟุตบอลจัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อมการจัดทีมชิงเงินล้านเริ่มต้นวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS Android และ พี ซี คุณเองเป็นเจ้าของเงินล้านได้ง่ายๆขอให้โชคดีครับ กลายเป็นประเด็นร้อนระอุตอนนี้กับวงการลูกหนังสเปนเมื่ออดีตประธานสโมสรของบาร์เซโลนาอย่างโจเซฟมาเรียบราโตเมลนะครับโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกไปรวบตัวคาบ้านพักจากคดีคอร์รัปชันแน่นอนว่าชื่อเสียงของโจเซฟมาเรียบราโตเมลค่อนข้างจะโดดเด่นชัดมากในเรื่องเสียเสียหายและแน่นอนครับไหนๆวันนี้ก็มี topic ใหญ่เกิดขึ้นอีกจนเป็นประเด็น Talk of the Town โลกฟุตบอลวันนี้ทางขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลียมาเล่าจะพาทุกท่านไปเจาะลึกดูวีรกรรมต่างๆของท่านประธานโจเซฟมาเรียบราโตเมลกันครับเริ่มจากวีรกรรมแรกพาเสียเนม่าไปจากทีมจริงอยู่ที่การย้ายมาของเนม่าตอนปี สองพันสิบสาม นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลบาร์ซ่าเป็นอย่างมากและมันก็มาจากการร่วมมือกันของซานโดโรเซลกับโจเซฟมาเรียบาโตเมลก็จะกลายเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญที่พาบาร์ซ่ากอบโกยความสำเร็จไปมากมายโดยเฉพาะในซีซั่น สองพันสิบสี่ ที่สโมสรเถลิงบัลลังก์ทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จพร้อมกับสถาปนาบาร์ซ่าว่านี่คือทีมที่มีแนวรุกสามทหารเสือ เอ็ม เอส เอ็น ที่ได้ชื่อว่าน่ากลัวและอันตรายที่สุดในโลกณเวลานั้นแต่สุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนม่าได้ตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกที่ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรท่ามกลางสาเหตุณเวลานั้นที่ว่าเจ้าตัวไม่อยากอยู่ใต้ร่มเงาของลีโอเนลเมสซี่อีกต่อไปแล้วแต่ทว่ากันจริงๆนะครับมันเป็นการวางแผนที่ผิดพลาดของโจเซฟมาเรียบาโตเมลซะมากกว่าเพราะเจ้าตัวนั้นไม่คิดว่าจะมีสโมสรไหนกล้าจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาของเนม่าและพอเรื่องดังกล่าวมันเกิดขึ้นตัวของบาโตเมลก็ได้ออกมาแสดงการแก้เขินด้วยการใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นความผิดของเนม่าที่ไม่จริงใจกับบาซ่าและครั้งหนึ่งนะครับผมตัวของบาโตเมลเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าผมพลาดเองที่ไปเชื่อใจในตัวของเนม่ากับพ่อของเขาอะครับแต่การย้ายออกไปของเขานะผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องดีเพราะเราจะกลับไปเป็นบาร์เซโลนาในแบบฉบับเดิมอีกครั้งกับการลงทุนซื้อนักเตะจากอะคาเดมี่ประเด็นที่สองเฉดหัวหลุยส์ซัวเรสถึงพี่หลุยส์ซัวเรสจะไม่ใช่นักเตะที่โตมากับบาร์ซ่าตั้งแต่แรกเริ่มแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำมันก็ทำให้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลรักใคร่มากที่สุดในช่วงเวลา หก ปีกับการสวมยูนิฟอร์มสีเลือดหมูน้ำเงินนะครับนอกจากเรื่องความสำเร็จที่ช่วยกับสโมสรกอบโกยมาได้มากมายแล้วต้องบอกว่าซัวเรสเป็นผู้เล่นที่ครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดในอันดับที่สามในประวัติศาสตร์ของบาร์ซ่าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดประตูแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลุยส์ซัวเรสนั่นคือการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมจากสโมสร และมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ที่เพื่อนรักอย่างลีโอเนล Messi จะฟิวส์ขาดปรี๊แตกจนถึงขั้นออกมาประณามพฤติกรรมแย่ๆของมาโตเมลและทีมงานบอร์ดบริหารของบาซ่าทั้งหมดพร้อมกับส่งข้อความมาขอขึ้นบัญชีย้ายออกจากทีมแม่งไปเลยคือต้องบอกว่าตัว Messi พี่แกไม่ได้โมโหที่บาซ่าตัดสินใจปล่อยหลุยส์ซัวเรสออกไปหรือต้องการให้สโมสรเปลี่ยนใจเพื่อให้นักเตะอยู่กับทีมต่อแต่สิ่งที่ Messi รับไม่ได้นั่นคือการที่สโมสรพยายามเฉดหัวซัวเรสแบบไร้ค่าซึ่ง Messi มองว่านั่นทำให้เพื่อนรักคนนี้ไม่ได้รับการอำลาอย่างมีเกียรติเป็นการไล่ไปให้พ้นๆเหมือนหมูเหมือนหมาซะมากกว่าและผู้ที่เป็น head ใหญ่ของเบื้องหลังในเรื่องนี้ก็คือโจเซฟมาเรียบาโตเมลมิหนำซ้ำนะครับครั้งหนึ่งตัวของแกเองยังเคยออกสื่อมาพูดได้ชัดเจนว่ามันถึงเวลาแล้วที่ซัวเรสต้องไปทั้งๆที่จริงๆนะครับซัวเรสที่แม้ว่าจะวัยเข้าหลักสามแต่หากดูจริงๆก็ยังสามารถเล่นในระดับสูงได้สบายซึ่งผลก็คือตอนนี้เขากลายเป็นกำลังสำคัญของแอตเลติโกมาดริดคู่แข่งนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้ เรื่องที่สามทำลายวัฒนธรรมของสโมสรนับตั้งแต่โจเซฟมาเรียบาโตเมลได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานสโมสรอย่างเต็มตัวแทนที่ซานโดโรเซลที่โดนคดีฟอกเงินจริงอยู่นะครับที่เจ้าตัวมีส่วนร่วมกับความสำเร็จตลอดช่วงที่ดำรงตำแหน่งแต่ทว่าการตัดสินใจหลายๆอย่างทำให้บาซ่าทุกวันนี้ไม่เหมือนกับบาซ่าที่เคยเป็นมาก่อนนั่นคือการใช้เงินเป็นทางออกของปัญหาจริงอยู่นะครับที่บาซ่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรเจ้าบุญทุ่มอย่างที่ปากอ่านแต่พวกเขาเติบโตและครองความยิ่งใหญ่มาได้หลักๆก็มาจากการปลุกปั้นผลักดันวัยรุ่นและก็ให้โอกาสเหล่าผลผลิตจากศูนย์เพาะพันธุ์มนุษย์ต่างดาวลามาเซียซึ่งถ้ามองดูในยุคนี้นะครับเราแทบไม่เห็นเด็กคนไหนโตขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้แล้วจะมีก็แค่อันซูฟาติคนเดียวเท่านั้นที่พอจะหวังผลได้ในอนาคตถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้เงินนะครับแน่นอนว่าการย้ายไปของเนย์ม่าร์นับเป็นหนึ่งในการสูญเสียที่หนักอึ้งอย่างมากแต่จนถึงตอนนี้นะครับผมทางสโมสรบาร์เซโลนายังไม่สามารถหาตัวตายตัวแทนที่สามารถแทนได้จริงๆพวกเขาใช้เงินไปหลายร้อยล้านยูโรในการล่าตัวฟิลิเป้คูตินโยอุสมันเดมเบเล่อองตวนเกรสมันและอีกมากมายหลายคนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีใครทำผลงานได้คุ้มกับค่าตัวที่เหมือนเนย์ม่าร์ทำซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่โจเซฟมาเรียบาโตเมลจะโดนด่าหนักมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะทุกการตัดสินใจเสียงของบาโตเมลจะมีน้ำหนักมากที่สุดในทุกๆเรื่องครับ เรื่องต่อมาการตัดสินใจและคัดบุคลากรคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องของการคัดสรรบุคลากรนอกจากจะล้มเหลวในการผลาญเงินเพื่อหาตัวตายตัวแทนของเนย์ม่าร์แล้วมันยังมีการตัดสินใจอีกหลายๆครั้งที่บ่งชี้เห็นว่าความผิดพลาดของบาโตเมลมันยิ่งใหญ่แค่ไหนแน่นอนว่าหลังปี สองพันสิบห้า ที่บาร์ซ่าเถลิงบัลลังก์ทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จนะครับการวางแผนในระยะยาวคือสิ่งที่จำเป็นเพราะนั่นคือช่วงที่บาร์ซ่าต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงมากมายแต่แล้วนะครับโจเซฟมาเรียบาโตเมลก็ต้องล้มเหลวตั้งแต่การหาตัวตายตัวแทนของลุยส์เอนริเก้เขาตัดสินใจแต่งตั้งให้เออร์เนสโต บัลเบเดมารับช่วงต่อถึงแม้จะทำผลงานได้ดีมีแชมป์ประดับไว้ในโปรไฟล์แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดนตั้งคำถามเยอะแยะมากมายนั่นคือสไตล์การทำทีมที่โคตรจะน่าเบื่อเล่นก็เล่นแบบกล้ากลัวๆและให้ความสำคัญอย่างมากกับการเน้นผลการแข่งขันมากเกินไปซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สไตล์ของบาร์เซโลนา ซึ่งแน่นอนว่าแฟนบอลเองก็ไม่กดปุ่มถูกใจกับสิ่งนี้เช่นเดียวกันและสิ่งที่เป็นจุดตอกย้ำในเรื่องนี้นั่นคือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองทั้งสองปีก่อนที่เจอกับโรม่าและลิเวอร์พูลเพราะทั้งสองปีนั้นนะครับบาร์ซ่ามีโอกาสเข้ารอบสดใสมากๆหลังเอาชนะในเกมแรกมาได้ผลต่างถึงสามประตูตอนเจอกับโรม่าเกมแรกชนะมาก่อน สี่หนึ่ง ก่อนที่นัดสองจะไปโดนอัด สามศูนย์ เช่นเดียวกับตอนเจอลิเวอร์พูลพวกเขาเปิดบ้านอัดมาก่อน สามศูนย์ แต่สุดท้ายนะครับก็ไปแพ้ที่แอนฟิลด์สี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งทั้งสองเกมที่ต้องตกรอบไปนะครับก็เพราะยามบุกไปเยือนเบลเบเด้ชอบเน้นเล่นเกมรับเป็นหลักพิเศษเพื่อรักษาผลการแข่งขันไหนจะมาถึงเคสของกีเก้เซเตียนกับโรนัลด์คูมันซึ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ดูมีอะไรดีไปกว่าตอนที่อยู่ในยุคของเบลเบเด้และแน่นอนว่าโจเซฟมาเรียบาโตเมลเป็นเป้าหมายแรกที่โดนแฟนบอลพูดถึงในด้านเสียหายบนโลกออนไลน์เพราะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการตัดสินใจทั้งหมดเขามีเอี่ยวด้วยหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคัดบุคลากรของเขาแต่ละฝ่ายที่ไม่เห็นจุดไหนมันจะสร้างประโยชน์หรือทำอะไรให้กับบาร์ซ่าเลยสักอย่างการแต่งตั้งเอริกอบิดาวเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานก่อนจะมีคดีบาดหมางกับ Messi ในเรื่องของการสอดแทรกและออกมาให้ร้ายว่ามันมีนักเตะบางคนที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นแข้งของบาร์เซโลนาจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีโจเซฟมาเรียบาโตเมลเกี่ยวโยงด้วยเหมือนกันซึ่งมันก็มาต่อเนื่องกับเรื่องบาร์ซ่าเกตเมื่อวานนี้จากปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะครับมันทำให้บาร์ซ่าในยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมลเกิดปัญหาขัดแย้งภายในมากมายซึ่งเรื่องราวล่าสุดนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆซึ่งเป็นเหตุให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องบุกมาหาเฮียแกถึงบ้านก็คือคดีบาร์ซ่าเกตหรือประเด็นที่ตัวของบาโตเมลเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการยักยอกเงินของสโมสรไปจ้างบริษัทประชาสัมพันธ์ที่ชื่อว่า ไอ สาม Venture เพื่อจะปั่นกระแสในโลกออนไลน์หรือประมาณว่า ไอ โอ รัฐบาลทำลายภาพลักษณ์ทุกคนที่เป็นปรปักษ์กับเขาไม่ว่าจะเป็นบิ๊กต่อฟอนต์หนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานสโมสรบาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งลีโอเนล Messi เคราดปิเก้รวมไปถึงอดีตบุคลากรสำคัญอย่างชาบี้เอร์นันเดสและเป๊ปกวาดิโอลาซึ่งแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่พลาดหนักสุดๆที่ทำให้เขาต้องจบอนาคตของตัวเองกับบาร์ซ่านั่นคือการตั้งตัวเป็นศัตรูกับลีโอเนล Messi ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของบาร์เซโลนาและแฟนบอลถึงแม้ว่าตัวของโจเซฟมาเรียบาโตเมลจะเคยปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวแต่ทว่าตอนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มชัดขึ้นมีหลักฐานที่พิสูจน์ว่าตัวเขามีเอี่ยวกับเรื่องนี้ผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราคงได้ทราบกันแน่นอน เรื่องสุดท้ายหนี้สินจากการประมวลผลเรื่องรายรับรายจ่ายในทุกๆปีนะครับเราจะเห็นได้ว่าบาร์เซโลนาเป็นสโมสรที่ทำเงินได้มากที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของโลกแต่กลับกันนะครับพอถึงช่วงพิษเศรษฐกิจการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันได้สร้างปัญหาให้กับพวกเขาเหมือนกันตั้งแต่โจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับได้เข้ามาครองตำแหน่งประธานสโมสรมันก็แสดงให้เห็นถึงความด้อยประสิทธิภาพแบบเห็นได้ชัดเขาพยายามจะโชว์พาวข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยการใช้เงินจำนวนมากกระชากนักเตะคนนู้นคนนี้มาร่วมทีมแต่จากการใช้เงินตรงนั้นก็เกิดเป็นปัญหาตามมาเพราะต่อจะให้ได้ฉายาว่าเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มแต่พอนโยบายการจ่ายตังค์นะครับต้องบอกว่าเป็นการผ่อนเป็นงวดงวดซึ่งนั่นก็นำมาซึ่งเป็นภาระรายจ่ายที่ค้างยาวเป็นหางว่าวซึ่งพอมาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับสิ่งที่ตามมารัวๆนั่นคือหายนะเมื่อบาร์ซ่าไม่สามารถหารายได้จากหลายๆช่องทางได้เหมือนเคยไม่ว่าจะเป็นบัตรเข้าชมเกมในสนามจากแฟนๆเป็นต้นมันก็เข้าไปกระทบกับส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าจ้างนักเตะที่ในทีมเฉลี่ยแล้วแม่ง หนึ่งแสน ปอนด์อัพกันทุกคนตลอดจนถึงเรื่องการสร้างทีมใหม่ก็ไม่มีเงินมากพอจะเสริมใครเข้ามานักเตะหลายๆคนนะครับที่ตัดสินใจเลือกมาก็ไม่ได้สามารถให้ผลตอบแทนที่ดีได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานและตัวเงินถึงแม้จะได้ชื่อเป็นนักธุรกิจแต่สิ่งที่โจเซฟมาเรียบาโตเมลได้ทำกับบาร์ซ่านั้นเรียกว่ามีแต่ความว่าผิดพลาดและการล้มเหลวให้คนอื่นเข้ามาเย้ยหยันส่วนแฟนบอลของบาร์เซโลนานะครับก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนรับชะตารับขี้ที่เขาทิ้งเอาไว้อย่างที่เราเห็นกันอยู่ในตอนนี้และแฟนๆบาร์ซ่าแหละครับคิดว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไรสามารถวิเคราะห์วิจารณ์คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ